นี่งานมาแล้วพี่น้อง เต็มรถเลย คนไปเอางาน ไปเอางานมาแล้ว แต่ว่าอยู่บ้านก็ยังเต็มอยู่พี่น้อง อยู่บ้านก็ยังเต็มอยู่ แต่ว่า อันนี้ก็มาอีก
สี่พันโต
สี่พันโต สี่พันโตเลย
กำลังตัด กำลังตัดอยู่ วางตรงไหนนะ
ว่างนี่แหละ
วาง
วางตรงนี้แหละ ไว้ ไว้นี่ก่อน พอบ้านเฮาแคบเฮาก็ต้อง อัน อันแล้วมาเก็บอีกเทื่อนึง แล้วจังมาเลี้ยงอีกเทื่อนึง เนี่ย ไว้นี่แหละ งานสี่พันโต แต่ว่าทยอยเอามาพี่น้อง ทยอยเอามาเทื่อละน้อย แม่นบ่ทยอยเอามาเนาะ
แม่นแม่น
สี สีบ่เคยมาก็มา สีน้ำเงินบ่เคยมาจักเทื่อเด้อนี่
เดี๋ยวค่อยจัดเอาวางไว้ก่อน
สี เออ เอาวางไว้ก่อน มื้อนี้สาวลาวงานหลายพี่น้อง ช่วงนี้งานกำลังเข้าพี่น้อง อยู่บ้านก็ยังเต็มอยู่ อยู่บ้าน อยู่บ้านก็ยังเต็มอยู่ <laughs> แต่มาอีก <laughs> เฮ็ดเทื่อละขั้นตอนไป เทื่อละขั้นตอนไป รับงานสองเจ้าพี่น้องก็เลย งานก็เลยหลายแหน่ มีแต่สีงามๆพี่น้อง มีแต่สีงามๆเลย สี สีพวกนี้บอก สีเคยมาอยู่ตลอดก็มีเท่าแต่สีน้ำเงินบ่เคยมาจากเถื่อ สีน้ำเงิน มื้อนี้แดด แดดพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็เอาไปส่งรถหนึ่งเมื่อกี้นี่ก็ได้ รับงานสองเช้าก็ได้หลายแน่ เฮ็ดกันสองคนนั่นแหละพี่น้อง เฮ็ดงานสองคน บ่ได้มีลูกน้องดอก เฮ็ดกันสองคน <laughs> ตอนนี้ยังบ่ทันได้รับเอาลูกน้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆก่อน เฮ็ดกันสองเฒ่าก่อน เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ บ่เมื่อย <laughs> บ่เมื่อย
ตรงไง
ดีใจ ดีใจบ่งานมาหลาย ดีใจหลายเนาะ ดีใจหลาย
ใจดีใจ
ดีใจหลาย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว สู้สู้ สู้สู้ <laughs> สู้สู้
หลอกผู้เฒ่าแล้ว
<laughs> หลอกผู้เฒ่า แต่ผัวผู้เฒ่า <laughs> หลอกผู้เฒ่า <laughs>
โอ้โห
ให้เพิ่นยกผู้เดียวเพราะว่าข้อยยกของหนักบ่ค่อยได้ข้อยก็เลยบ่ยก ก็เลยให้เพิ่นยกผู้เดียว ให้เพิ่นยกผู้เดียวโอเคพี่น้องสิเบิดแล้วยังนี่เต็มเลยพี่น้องเต็มเลย นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งเต็มเลยพี่น้องอันนั้นตัวมีแล้วแล้วก็มีพี่น้องนี่กำลังอันนี้น่ะอันก็เลยมาเฮ็ดงานด่วนก่อนเพิ่นสิเอามื้ออื่น ประมาณสามร้อยโตเพิ่นสิเอามื้ออื่นก็เลยตัวนี้แล้วตัวงานด่วนแล้วแล้วก็สิมาคิวคอตัวนี้ก็ตัวนี้ก็แล้วแล้วแต่ทางลุ่มยังบ่ทันแล้วแล้วพี่น้องยังบ่ทันแล้วไปเทื่อละขั้นตอนแต่ว่าตัวนี้เพิ่งมาใหม่ งานสองเจ้าพี่น้องงานสองเจ้า สู้ๆ <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวคนสวยแหน่เด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีคลิปหน้าเจอกันใหม่